ถือว่าตอนนี้มีการประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ถ้าหากว่ามาดูล่าสุดนะคะจากการรายงานของบทวิเคราะห์ต่างๆของบริษัทหลักทรัพย์ค่ะ จะประเมินแล้วนะคะว่าบริษัทไหนที่ได้รับผลกระทบกันบ้าง มองกันไปในหุ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมกันก่อนค่ะ ที่บริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers นะคะประเมินว่าในโซนของนิคมอุตสาหกรรมที่ผลกระทบจากน้ำท่วมแล้ว จะส่งผลทำให้หุ้นเหล่านี้แหละค่ะได้รับผลกระทบซึ่งในระยะที่ผ่านมานะคะ ถือว่าราคานั้นปรับตัวลดลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะคะ SMT Qcon นะคะแล้วก็ทางด้านของนิคมนวนครค่ะ ก็จะได้รับในส่วนของผลกระทบของนิคมโดยตรงนะคะ ขณะที่นิคมบางกระดีณขณะนี้ยังสามารถที่จะรับมือกับน้ำได้อยู่ แต่ว่า SVI เองนั้นเขาก็ได้รับความเสี่ยงในเรื่องนี้ แต่ส่วนหนึ่งนะคะได้มีการย้ายพื้นที่ หรือว่าย้ายกำลังการผลิตไปที่โรงงานอื่นๆแล้วด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะนิคมอุตสาหกรรมเวลโกรฉะเชิงเทราค่ะเดลต้าก็ พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่อาจจะได้รับผลกระทบนะคะ ซึ่งเดลต้าเองนั้นเขาก็จะมีพื้นที่ในโรงงานอื่นๆ แต่อาจจะมีความเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะ ในส่วนของนิคมบางปูบางพลีในสมุทรปราการนะคะ ก็จะมีที่ AH ค่ะ Apico High-Tech นะคะแบตเตอรี่ 3K CWT หรือว่าหลักทรัพย์อื่นๆ อย่างเช่นสมบูรณ์ Advanced Technology ล้วนแล้วแต่อยู่ในภาวะที่เสี่ยงนะคะ ที่น้ำจะท่วมถึงขณะที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังค่ะ KCE นั้นถือว่ามีนิคมมีโรงงานในหลายๆนิคมนะคะ แต่ก็มีความเสี่ยงเพราะว่า ในส่วนของโรงงานที่นิคมไฮเทคเองนั้นก็ท่วมไปแล้วค่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะ นอกเหนือจากนิคมอุตสาหกรรมแล้วค่ะ มองไปในหุ้นของกลุ่มธนาคาร หลังจากที่กระทรวงการคลังนั้น เตรียมการที่จะอนุมัตินะคะ ให้มีการยกเว้นดอกเบี้ย รวมไปถึงการอนุโลมในเรื่องของการผ่อนเกณฑ์ NPL ค่ะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันก็จะไปส่งผลกระทบต่อหุ้นในกลุ่มธนาคารเช่นเดียวกันทำให้รายได้จากดอกเบี้ยนั้นปรับตัวลดลงนะคะ ขณะเดียวกันค่ะการผ่อนปลนเกณฑ์ NPL นั้นนะคะจะช่วยทำให้การตั้งสำรองหนี้ลดลง ในเรื่องของผลการดำเนินงาน พอถัวๆกันไปแล้วค่ะ ยังมองในทิศทางที่ดีนะคะ เลือกหลักทรัพย์ค่ะ BBL ธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยนะคะ TCAP ทุนธนชาตินะคะ ยังเป็น top pick ค่ะ ก็เป็นมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคิน ทีนี้มามองกันบ้างค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ยังมีหุ้นที่ได้รับดีผลดีนะคะ นั่นก็คือในกลุ่มของวัสดุก่อสร้าง ซึ่งถือว่าหลังจากภาวะน้ำท่วมผ่านพ้นไป จะมีการก่อสร้างครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือว่าสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ ก็มอบให้ทางด้านของ STEC ค่ะ หรือว่า Sinothai Engineering ได้รับปัจจัยบวกในเรื่องนี้ไปค่ะนี่ก็เป็นหุ้นนะคะที่มองว่าจะได้รับผลดีค่ะ แต่ถ้าหากว่ามองในระยะเวลานี้ ถือว่าทางที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสีม่วงนะคะ อาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทำให้ในเช้าวันนี้ค่ะ หุ้นของช.การช่างและซิโนไทยเอนจิเนียริงนั้นได้รับผลกระทบราคาปรับตัวลดลงมาค่ะ ก็เป็นการจับตากันนะคะในแวดวงของการลงทุนค่ะ เพื่อที่นักลงทุนนั้นจะได้เตรียมการสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย